เราทุกคน มันกมลใฝ่ความดี เราพร้อมมี ศักดิ์ศรีแห่งมวลชน เรา มอบรัก พิทักษ์ไทยทุกคน เรา ผจญ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สมชายธรรมสารโสพล อธิการบดีสถาบันพระบรมราชชนก ยินดีอย่างยิ่งครับ ที่ในวันนี้ ได้มีโอกาสมาพบลูกๆนักศึกษาของสถาบันสำหรับในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นับเป็นปีแรกครับ ที่มีการจัดปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ ผ่านระบบวิดีทัศน์ออนไลน์ ทั้งนี้ก็เพื่อความสะดวกของนักศึกษาและผู้ปกครองรวมถึงทางสถาบัน ซึ่งมีความห่วงใยในเรื่องสุขภาพ ปฏิบัติตามมาตรการเว้นระยะห่าง ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งถือว่าเป็น New Normal และเป็นวิถีชีวิตใหม่ในการจัดการเรียนการสอน ในนามของสถาบันพระบรมราชชนกก่อนอื่น ผมขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาผู้สอบผ่าน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของสถาบันพระบรมราชชนก และขอต้อนรับนักศึกษาทุกคนเข้าสู่สถาบันพระบรมราชชนก ซึ่งเป็นสถาบันอุดมศึกษาเฉพาะทาง ด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ ที่จัดการศึกษาระดับอุดมศึกษาตามกฎหมายว่าด้วยการศึกษาแห่งชาติ มีฐานะเป็นนิติบุคคล อยู่ในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขตามพระราชบัญญัติสถาบันพระบรมราชชนก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ให้มีฐานะเป็นมหาวิทยาลัยที่สามารถประสาทปริญญาบัตรได้เอง ผมขอเล่าประวัติโดยย่อของสถาบันพระบรมราชชนกที่เป็นความภาคภูมิใจยิ่ง เราเป็นสถาบันทางการศึกษา อยู่ในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ทำหน้าที่เป็นกำลังหลักในการผลิตบุคลากรทางการพยาบาล การสาธารณสุข และสหเวชศาสตร์ มาเป็นระยะเวลามากกว่า เจ็ดสิบ ปี โดยเริ่มมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ที่ผ่านมาการประเมินมาตรฐานคุณภาพการศึกษาของสถาบันอยู่ในระดับดีถึงดีมากมาโดยตลอด อีกหนึ่งความภูมิใจความปลื้มปิติ คือสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นในราชวงศ์พระมหากษัตริย์ไทย คือชื่อสถาบันพระบรมราชชนก ซึ่งเป็นชื่อที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า ส่วนชื่อของวิทยาลัยพยาบาลก็ได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และชื่อวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรก็เป็นชื่อที่ได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ขอให้นักศึกษาและผู้ปกครองทุกท่านมั่นใจครับว่าอาจารย์และบุคลากรของสถาบันพระบรมราชชนกในทุกวิทยาลัยต่างมุ่งมั่นในการจัดการเรียน การสอน การปฏิบัติงาน โดยยึดหลักตามพระบรมราโชวาทของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ดังความตอนหนึ่งว่า ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ในการหล่อหลอมผลิตบุคลากรด้านสุขภาพ ให้เป็นปัญญาของชุมชน เพื่อชุมชน ติดอาวุธทางปัญญา ควบคู่หลักคุณธรรม จริยธรรม สร้างค่านิยมร่วม หรือ Core Value ให้กับนักศึกษาใน สี่ ประการคือ Mastery เป็นนายตนเอง Originality เร่งสร้างสิ่งใหม่ People Center ใส่ใจประชาชน Humility ถ่อมตนอ่อนน้อม ซึ่งสรุปเป็นใจความว่าเป็นนายตนเอง เร่งสร้างสิ่งใหม่ ใส่ใจประชาชน ถ่อมตนอ่อนน้อม ซึ่งเมื่อนักศึกษาได้จบออกไปทำงาน ดูแลพี่น้องในชุมชนจักได้ดูแลด้วยหัวใจของความเป็นมนุษย์ ในวันนี้นับเป็นการเริ่มต้นของการก้าวสู่ การเป็นบุคลากรสาธารณสุข ความแตกต่างมีแน่นอนครับ พวกเราทุกคนต้องปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมใหม่ เพื่อนใหม่ รวมถึงวิธีการเรียนรู้ทั้งในชั้นเรียน นอกชั้นเรียน การฝึกปฏิบัติงาน การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ ให้เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลง และได้นำไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงาน เมื่อสำเร็จการศึกษาได้อย่างเหมาะสม สิ่งสำคัญของการเรียนในเส้นทางสู่บุคลากรสาธารณสุข ขอให้พวกเราเชื่อมั่น และศรัทธาในวิทยาลัย สังกัดสถาบันพระบรมราชชนก ที่จะเป็นแหล่งประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ในโอกาสนี้ครับ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่นักศึกษาเคารพสักการะ ได้โปรดดลบันดาลให้นักศึกษาทุกคนประสบผลสำเร็จทางการศึกษาในสายวิชาชีพที่ตนเองรัก ก้าวเดินด้วยความมั่นคง มานะอดทน ก้าวไปตามฝัน สู่วันสำเร็จของการศึกษา เป็นปัญญาของชุมชนเพื่อชุมชนโดยแท้จริง สวัสดีครับ
ทุกคน มันกมลใฝ่ความดี เรา
ค่ะสวัสดีนักศึกษาใหม่ของสถาบันพระบรมราชชนกทุกท่าน
พร้อม
ในนามของโครงการจัดตั้งคณะพยาบาลศาสตร์ ที่ประกอบไปด้วยวิทยาลัยพยาบาลทั้งหมด สามสิบ แห่ง ทั้งที่อยู่ในส่วนกลาง และส่วนภูมิภาคทั่วประเทศไทยนั้น ขอต้อนรับและขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาใหม่ทุกคน ที่ท่านได้รับการคัดเลือกให้เข้ามาเป็นนักศึกษาใหม่ของสถาบันพระบรมราชชนก ไม่ว่าจะเป็นคณะของคณะพยาบาลหรือคณะสาธารณสุข นั้นแสดงว่าท่านเป็นผู้ที่มีความสามารถเพียบพร้อมที่จะมาเป็นนักศึกษาของสถาบันพระบรมราชชนก ซึ่งสถาบันพระบรมราชชนกของเรานั้นมีประวัติศาสตร์อันยาวนานในการผลิตบุคลากรทางการแพทย์จนปัจจุบันมีสถานะเป็นมหาวิทยาลัยที่เป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติและของกระทรวงสาธารณสุขในการที่จะผลิตบุคลากรทางการแพทย์ ดังนั้นในการที่ท่านเข้ามาในสถาบันพระบรมราชชนก ถือเป็นโอกาสของท่านอย่างดียิ่งที่จะได้ทำคุณความดีให้เกิดประโยชน์ในเรื่องของระบบบริการสุขภาพของประเทศไทยเราคณาจารย์และบุคลากรที่เป็นสายสนับสนุนจะได้พยายามที่จะจัดการเรียนการสอนเพื่อบ่มเพาะให้กับนักศึกษาใหม่ของเราให้มีบุคลิกและคุณลักษณะที่เพียบพร้อมที่จะออกไปให้บริการสุขภาพแก่ประชาชน โดยเรานั้นก็มุ่งหวังว่าบัณฑิตของสถาบันพระบรมราชชนกนั้นเป็นผู้ที่มีอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของสถาบันพระบรมราชชนก คือมีบริการด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ ท่านจะได้รับการอบรมบ่มเพาะในด้านการมีจิตบริการที่เรียกว่า Service Mind และท่านจะได้รับการบ่มเพาะในเรื่องของการฝึกปฏิบัติ ที่จะทำอย่างไรให้ท่านสามารถคิดวิเคราะห์ในเรื่องของปัญหาสุขภาพของประชาชนได้ ซึ่งปัญหานั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไป มีโรคอุบัติใหม่เกิดขึ้นนานับประการตัวอย่างเช่นในปัจจุบันที่เป็นมีการระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นต้น เราก็จะเป็นกำลังสำคัญในส่วนนั้น และสุดท้ายคุณลักษณะของท่านคือท่านจะต้องมีส่วนร่วมในการให้บริการโดยที่ประชาชนจะต้องมีส่วนร่วมในการที่จะแก้ไขปัญหาของชุมชนนั้นด้วย เพราะฉะนั้นเราบัณฑิตที่จะเกิดในอนาคตสี่ปีข้างหน้า ทุกท่านเป็นกำลังสำคัญ ดังนั้นในนามของคณะพยาบาลศาสตร์ จึงขอให้กำลังใจนำบัณฑิตใหม่ทุกท่านในการที่จะเรียนและปรับตัวตลอดระยะเวลาการเรียนทั้งหมดปี ซึ่งแน่นอนที่สุดในปีแรกท่านต้องปรับตัวอย่างยิ่ง ปรับตัวจากการเรียนในลักษณะที่เป็นมัธยมศึกษามาเป็นอุดมศึกษา ของสถาบันพระบรมราชชนก ปรับตัวต่อการเรียนในรูปแบบใหม่ และแน่นอนที่สุดขณะนี้เรากำลังเจอปัญหาการระบาดของโควิด สิบเก้า เราก็จะมีรูปแบบการเรียนการสอนแบบใหม่ที่จะเป็น New Normal ที่ไม่เหมือนเดิม ดังนั้นในสิ่งที่อาจจะเป็นความเครียดให้กับนักศึกษาใหม่ของเรานั้น ตรงนี้เนี่ยกำลังใจให้และถ้าหากว่าท่านมีประสบปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาการดำรงชีวิต ปัญหาทางด้านการเรียน ปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่าย เราจะมีฝ่ายสนับสนุนที่เป็นกิจการนักศึกษาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระดับวิทยาลัยนะคะ แล้วก็ส่วนระดับของคณะเอง รวมไปถึงระดับของสถาบันพระบรมราชชนก เราก็จะมีระบบสนับสนุนท่าน ให้กำลังใจกับท่านนักศึกษาทุกคนนั้นเนี่ยสามารถเรียนจนกระทั่งจบ สี่ ปีตามที่นักศึกษาใหม่ทุกท่านได้มุ่งหวังไว้ ท้ายที่สุดนี้ขอต้อนรับนักศึกษาและยินดีกับนักศึกษาทุกคนนะคะที่ผ่านเข้ามาสู่รั้วของสถาบันพระบรมราชชนกในครั้งนี้ และขออำนวยพรให้นักศึกษาใหม่ทุกคนมีพระพลังกายพลังใจในการเรียนในการต่อสู้ปัญหากับอุปสรรคจนศึกษาเล่าเรียนสำเร็จเป็นบัณฑิตในอนาคตอีก สี่ ปีข้างหน้า
สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ ดรเภสัชกรวินัยสยอวัน ผู้ช่วยอธิการบดีสถาบันพระราชชนก ปฏิบัติงานดูแลคณะสาธารณสุขศาสตร์และสหเวชศาสตร์ ในคณะของเรา หลักสูตรปริญญาตรี มีหลักสูตรทั้งหมด หก หลักสูตร ได้แก่หลักสูตรสาธารณสุข สาขาวิชาสาธารณสุขชุมชน หลักสูตรสาธารณสุข สาขาวิชาทันตสาธารณสุข หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเวชระเบียน หลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิต สาขาวิชาการแพทย์แผนไทย และหลักสูตรการแพทย์แผนไทยประยุกต์บัณฑิต สำหรับหลักสูตรที่เป็นน้องใหม่ล่าสุด ได้แก่หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชารังสีเทคนิค ที่เปิดที่วิทยาลัยเทคโนโลยีทางการแพทย์และสาธารณสุขกาญจนาภิเษกสำหรับหลักสูตรในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สี่ หลักสูตร ได้แก่สาขาวิชาเทคนิคเภสัชกรรม สาขาวิชาปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์ สาขาวิชาเวชระเบียน และสาขาวิชาโสตทัศนศึกษาทางการแพทย์ ซึ่งเป็นหลักสูตรต่างๆ ในสังกัดคณะสาธารณสุขศาสตร์สหเวชศาสตร์ที่ทุกท่านมาศึกษา ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาใหม่ที่ได้เข้ามาศึกษาต่อในคณะสาธารณสุขศาสตร์และสหเวชศาสตร์ ทั้งในระดับปริญญาตรีและระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ในโอกาสนี้ผมขอฝากข้อคิดดีๆ สองประการ เพื่อใช้ในการเรียนการสอนในอนาคตดังนี้ ประการที่หนึ่ง เรื่องของการตั้งใจเรียนในห้องเรียน หรือการเรียนการสอนที่ผ่านระบบ e-learning แต่ขอฝากไว้ว่าถึงแม้เป็นการเรียนการสอนทั้งในและนอกห้องเรียน ขอให้ทุกท่านมีสมาธิ มีความตั้งใจ และทบทวนองค์ความรู้ที่ได้จากครูบาอาจารย์ในสาขาต่างๆ รวมทั้งศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม ประการที่สองก็คือกิจกรรมเสริมหลักสูตรนอกห้องเรียน ที่ทำให้ทุกท่านเป็นคนที่เก่งดีมีความสุข ซึ่งกิจกรรมต่างๆ ประกอบด้วยกิจกรรมทั้งด้านกีฬา ทางด้านกิจกรรมสันทนาการ ทั้งด้านกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ทั้งด้านกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องฝึกความคิดสร้างสรรค์ การทำงานร่วมกันเป็นหมู่คณะ และกิจกรรมอื่นๆ แล้วแต่บริบทของวิทยาลัย กิจกรรมเหล่านี้จะช่วยเติมเต็มความเป็นมนุษย์ให้แก่พวกท่าน การทำให้อยู่ร่วมกันได้มีความสุขในสังคม จะทำให้ทุกท่านที่เข้าร่วมกิจกรรม เป็นคนที่มีประสบการณ์ และนำไปใช้จริงในชีวิตการทำงาน สุดท้ายนี้ผมขออวยพรให้นักศึกษาใหม่ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทุกท่าน มีความสุขในการเรียน มีสุขภาพพลามัยที่สมบูรณ์ และมีสติปัญญากระจ่างแจ้ง และขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการเรียนตามเวลาที่หลักสูตรต่างๆกำหนด ขอบคุณครับ
ทุกคน มันกมลใฝ่ความดี เรา พร้อมมี